สำนักข่าวรายงานว่ากระบวนการสละยศเจ้าฟ้าชั้นสูงของเจ้าชายแฮร์รี่และเมแกนมาร์เคิล ดยุคและดัชเชสแห่งซัสเซกนั้นจะเกิดขึ้นเร็วกว่าปกติ อ้างอิงจากแถลงการณ์ของสำนักพระราชวังก่อนหน้านี้ ที่ให้ข้อมูลไว้ว่าทั้งคู่จะเข้าสู่กระบวนการเปลี่ยนผ่านในช่วงเดือนเมษายนเป็นต้นไป นั่นคือทั้งคู่จะสามารถใช้ยศเจ้าฟ้าชั้นสูง หรือ เอช อาร์ เอช นำหน้านามได้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมที่จะถึงนี้เท่านั้น ทว่าอย่างที่เราทราบกันดีว่าหลังจากที่ทั้งคู่ได้ปรากฏตัวเข้าร่วมปฏิบัติภารกิจในฐานะของสมาชิกราชวงศ์ชั้นสูงเป็นครั้งสุดท้ายไปแล้วในงานเฉลิมฉลองวันชาติเครือจักรภพเมื่อช่วงต้นเดือนที่ผ่านมา เจ้าชายแฮร์รี่และเมแกนมาร์เคิลพร้อมด้วยทายาทคนแรกอย่างอาชีได้หลีกหนีไปเริ่มต้นชีวิตใหม่แล้วอย่างเป็นทางการโดยการย้ายที่พำนักหลักจากสหราชอาณาจักรไปยังเมืองแวนคูเวอร์ประเทศแคนาดาที่ยังคงมีภาพถ่ายของทั้งสามคนออกมาให้เราได้เห็นอยู่เรื่อยๆ ซึ่งปัจจุบันยังมีข่าวว่าทั้งคู่เปลี่ยนที่พำนักไปที่เมืองลอสแองเจลิสแล้ว การลาออกจากราชวงศ์อังกฤษในครั้งนี้ของเจ้าชายแฮร์รี่และเมแกนมาร์เคิลก็มิได้นับเป็นจุดสิ้นสุดในการมีส่วนเกี่ยวข้องกับราชวงศ์วินเซอร์แต่อย่างใด เพราะหากใครก็ตามที่เป็นแฟนคลับหรือติดตามครอบครัวซัสเซกมาเป็นเวลาสักพักใหญ่ก็คงจะได้เห็นว่าทั้งดยุคและดัชเชสแห่งซัสเซกนั้นยังมีส่วนในองค์กรการกุศลที่ทั้งคู่ได้รับมอบหมายอยู่รวมไปถึงโซเชียลมีเดียที่ใช้ตราสัญลักษณ์ซัสเซ็กซ์รอยัลเจ้าปัญหาที่ก่อนหน้านี้ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาสมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่สองยังได้มีพระราชกระแสรับสั่งอย่างเด็ดขาดให้เจ้าชายแฮร์รี่และเมแกนมาร์เคิลเลิกใช้ตราสัญลักษณ์ดังกล่าวของราชวงศ์ในการแสวงหาผลกำไรอีกต่อไป จนเกิดเป็นกระแสข่าวใหญ่โตและในเวลานี้ถ้าใครได้เข้าไปเยี่ยมเยียนเว็บไซต์ Sussex Royal ดังกล่าวโดยไม่ได้เตรียมใจเอาไว้ก่อนก็คงจะต้องประหลาดใจไม่น้อยเมื่อล่าสุดชื่อของทั้งคู่ไม่มี เอช อาร์ เอช ที่หมายถึงยศเจ้าฟ้าชั้นสูงนำหน้าอีกต่อไปแล้ว ซึ่งตรงกันกับองค์กรการกุศล Smart Works ที่อยู่ในความดูแลของเมแกนมาร์เคิลที่เปลี่ยนชื่อของเธอจาก เอช อาร์ เอช The Duchess of Sussex เป็น The Duchess of Sussex แล้วเช่นกัน อย่างไรก็ตาม ตามรายงานของหลายสำนักข่าว ยังสังเกตเห็นว่าเว็บไซต์องค์กรการกุศลอีกหลายแห่ง ก็ยังคงใช้คำนำหน้ายศของทั้งคู่เช่นเดิม โดยมีผู้เชี่ยวชาญด้านราชวงศ์ตั้งข้อสังเกตเอาไว้ง่ายๆว่า ที่เป็นเช่นนั้นก็เพราะองค์กรการกุศลหลายแห่งไม่มีเวลาว่างมากพอที่จะมานั่งให้ความสำคัญ เปลี่ยนคำนำหน้าชื่อในเวลานี้ ที่ยังไม่มีแถลงการสำคัญของสำนักพระราชวังออกมาให้เห็นอย่างเป็นทางการ แต่อีกไม่นานทั้งหมดก็คงต้องเปลี่ยนตามกันอย่างแน่นอน นอกจากนี้ยังให้เกร็ดข้อมูลสำคัญต่อไปอีกว่า การสละยศและฐานันดรศักดิ์ทางราชวงศ์ของทั้งคู่นั้น เป็นเพียงการสละยศชั้นเจ้าฟ้าชั้นสูงเท่านั้น ซึ่งจะยังคงตำแหน่งดยุคและดัชเชสแห่งซัสเซกเอาไว้เช่นเดิม เหลือเพียงอีกไม่กี่วันเท่านั้นที่เจ้าชายแฮร์รี่และเมแกนมาร์เคิลจะเข้าสู่ช่วงเปลี่ยนผ่าน นับเป็นเรื่องที่น่าติดตามต่อไป